ก็สวัสดีคนดู ทุกๆคนนะครับผม นี่เราจะมาเล่นแปะแมวนะครับในทุน 1,000 บาทนะครับผม เราจะมาดูกันที่ว่า เราจะได้เข้า free spin ไหมกันนะครับผม ไปเลยครับผม เราจะ auto ไปที่100ครั้งนะครับผม ใน bet 2.50 นะครับผมไป แหลกมากเลยนะครับผม แหลกมากแล้วครับผมวันนี้ เรามาในทุน 1,000 ถ้วนๆนะครับผม เราจะเล่น bet ที่ ต่ำๆไปก่อนนะครับผมไล่ไปหา bet แพงนะครับผม เราดูว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับผมถ้ามันมา2ตัวช่อง1ช่อง2เราก็ค่อยเพิ่ม bet นะครับผม ก็เป็นแนวทางในการเล่นนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม นะครับมันเริ่มมาแล้วครับผม เราต้องเพิ่มเบ็ดนะครับผม เพิ่มเป็น5ก่อนนะครับผม ไป การเล่นสล็อตเราไม่รู้มันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับผมเราอย่าไปหวังว่ามันจะแตก หนักๆนะครับผม ถ้ามันจะแตกให้เรามันก็แตกเองนะครับผม ผมก็เล่นให้เป็นแนวทางให้ทุกๆคนนะครับผม ก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมให้ภาพมันเล่านะครับผม20 รอบแล้วครับผม ยังนิ่งอยู่ครับผมหายไปเลยครับ พอเพิ่มเบ็ด กระตุกนะครับผม นะครับมาครับมาจะมาแล้วครับผม เดี๋ยวหมด7 รอบ ให้เหลือ70 รอบผมจะเพิ่มเบ็ดเป็น 7.5 นะครับผม จะได้หรือเสียผมก็ลงนะครับผมคลิปนี้ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่ามัน ผมเล่นอยู่ข้างนอกบ้านนะครับผม อยู่ติดตำทางนะครับ โอ้โหแมว2 ตัวไม่มาครับผมถ้ามาอีกสักรอบนึงผมจะเพิ่มเบ็ดเป็น 7.5 นะครับผม ตัวเดียวครับผม รู้สึกจะโดนไป100นะครับผม40 รอบนะครับผม มันต้องมาแล้วมั้งจังหวะเนี้ยผมว่า มา2แล้วครับเตรียมเพิ่มเบ็ดเลยครับผม ไปครับ 7.5 สัก20 รอบ ไม่รู้มันจะมาให้หรือเปล่านะครับผม ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับผม ผมว่ามันน่าจะมานะครับผม ต้องมาแล้วครับผมจังหวะนี้ หนึ่งตัว ใกล้แล้วครับผมว่า จากประสบการณ์นะ ยังไงครับจังหวะนี้ ก็โดนไปจะ200แล้วครับผม หายไปเลยครับแมว ต้องมาแล้วมั้ง โอ้โห หายไป2แล้วครับแมวหายไป2แล้ว หายไป3หายไป4ยังไงครับเนี่ยจังหวะนี้ มา2ครับ มาสักทีเถอะ คลิปเราก็ไป8นาทีแล้วนะครับผม โอ้โห2ตัวอีกแล้ว จะมาแล้วครับผมว่ามันจะมาแล้วผมจะเพิ่มเบ็ดนะ
เติมน้ำมัน
นะครับ เราจะลองไปเบ็ด10สัก20รอบนะครับผม เนี่ยโอ้ ไปครับ ต้องมาละมั้งจะ100รอบแล้วครับผม นี่มันจะแดกแบบเนื้อๆเลยครับผม โอ้มันจะไม่จ่ายเลยครับผม กระตุกครับผม ต้องมาแล้วมั้ง อีก2รอบมันจะครบ100รอบแล้วนะครับผม ยังไม่มาให้เลยครับ มาแค่2ตัวนะครับ เราจะไปกันอีก100รอบนะครับผม ในเบ็ด10นี่แหละครับ สวยครับ33มา2ครับผม ต้องมาแล้วมั้งจังหวะนี้ ถ้าเหลือ500เราจะไปที่เบ็ด15เลยนะครับผม จะมาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับผมว่า มันโหดขนาดไหนครับผม โอ้โหไม่มาเลยนะครับผม เกินไปไหม จะไป120รอบนะครับผม โอ้โหบาท60โอ้โหมา2ตัวครับ อีกหนึ่งตาก็จะไปที่เข้าไปที่120รอบแล้วนะครับผม ทุนเราก็ลดไปเหลือ600ครับชั่วโมงนี้ โอ้โหมาแล้วครับตบมือ อยู่ที่121รอบนะครับผมดูดิว่าเราจะได้ กำไรเท่าไหร่เพราะว่าเบ็ดมัน ค่อนข้างที่จะน้อยครับ แต่ถ้ามันแจกมันก็ต้องแจกครับผม ไปดูกันครับ ตาแรกมาที่54บาทครับผมโอ้โห รอบนี้ก็พอได้มาครับ89บาท ต้องไก่ทองต้องมาแล้วครับผมจังหวะนี้สักหนึ่งเปิด2เปิดนะครับผม66บาทครับเปิดนี้ ดูดิว่าเราจะได้ ทุนหรือได้กำไรเท่าไหร่นะครับในเบ็ด10บาท โอ้โห22บาท มาเล่นเป็นแนวทาง ให้ดูนะครับเล่นสล็อตเราต้องใจเย็นนะครับผม อยู่ดีจะมาใส่ในเบ็ดหนักๆมันก็ไม่ใช่ สวยครับ 86 ไม่มีไก่ทองขึ้นมาเลยครับ ไก่คู่ โอ้โห เปิดนี้สวยครับ 135 ครับผม ขอไก่ทองมาสักหนึ่งช็อต โอ้โห ทองมาสักหนึ่งก้อนไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้โห เปิดละ50 50อย่างนี้ก็เจ๋งดิ นั่นไม่น่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผม ก็ยังดีกว่าขาดทุนนะครับผม เปิดนี้ไปที่53 บาทครับผม โอเคโอ้โห ไม่ถึง700ครับในเบ็ด10นั้นก็ได้กำไรมาที่200นะครับผม ก็ยังดีนะครับ ก็เราเล่นแตกแล้วเราก็ไม่สมควรที่จะเล่นต่อนะครับ เพราะว่าผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ